พอกินไป หนึ่งซองจะเป็นกินดีกูแคนก่อนเลยหนึ่งซอง
ครับ ครับ
แล้วก่อนนอนก็ดีมูหนึ่งเม็ดหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นอาการแป๊บมันหายไปเลย
วันรุ่งขึ้นนี่คือหายไปเลยเหรอครับ
หายไปเลยรู้หายไปเลย
เดี๋ยวนะ รู้สึกไปเองหรือเปล่าอุปทานหรือเปล่า
เออ ไม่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 
คิดไปเองหรือเปล่าครับอุปทานไปเองหรือเปล่าว่าเรากินแล้วมันดีขึ้นภายในคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่อุปทานเลยเพราะว่าแป๊บเรารู้สึกได้เลยว่ามันแป๊บมันแป๊บมาตลอดแป๊บก็จะรู้สึกเราว่าเครียดแล้วเพราะเราเป็นมาหลายเดือน2-3 เดือนได้อาการแป๊บในคอ
ครับ
รู้สึกว่าวันนั้นอะเราอะจะคือแบบมันจิตตกไปหมดแล้วอะทำยังไงดีเอาเกลือมาอมแล้วก็กลั้วคอเพราะว่ามันแป๊บเพราะอะไรถ้าเกี่ยวกับภูมิแพ้เอาเกลือช่วยได้ไหมคือไม่รู้ทำยังไงแล้วเพราะมันเป็นนานจนเราเครียดแล้ว
ครับ ทุกทางแหละเนาะอะไรที่ทำได้คือทำหมดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือเจ้มีตัวที่กินอยู่แล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอามาให้ลองก่อนถ้าลองแล้วเห็นผลลองแล้วดีเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยซื้อเป็นกล่องใหญ่ๆไปคือตัวเอง
อืม เออ
อ่า
อะมีกินอยู่แล้วด้วยความที่ว่าคือเป็นญาติอะโค้ช
อืม
เป็นญาติกันเอาไปให้กินก่อน
เออใช่
ไปกินก่อนนิดนึง
ใช่
พอกินแล้วดีขึ้นนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำละ นะครับ
คือสั่งตลอดสั่งตลอดเลยสองตัวนี่คือจะมีติดตลอดเพราะว่าเวลามีอาการภูมิแพ้หรือว่ามันมีเสมหะเพราะเราอายุเยอะเริ่มเยอะแล้วมันจะมีแบบภูมิแพ้ถ้ามีเสมหะลงคอหรืออะไรเนี่ยก็จะเอาไอ้ดีกูแคนตัวเนี้ยแหละกินก็เกิดจะดีขึ้นส่วนดีมูลที่กินทุกวันเลยวันละเม็ดก่อนนอนทุกวันคิดว่ามันดีขึ้นนะเพราะว่ามันอาจจะมีบ้างช่วงอากาศเปลี่ยนแต่พอกินดีกูแคนเข้าไปซองมันก็จะหาย
ทานตลอด อ่ะ ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ แต่ว่าโดยรวมแล้วพอกินมานานๆแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันโอเคอ่ะใช่รู้สึกว่ามันเราตื่นเช้าทุกวันนี้เป็นคนตื่นเช้าตีสี่ตีสี่ครึ่งต้องตื่นเพราะเราจะทำงานเยอะแล้วพอเราตื่นมาเรารู้สึกร่างกายมันโอเคแล้วเรื่องของการไม่ค่อยเป็นหวัดที่เขาชอบพูดอะไรนะกระหม่อมบางอะโดนฝนหน่อยก็เอาละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อละอองมาไม่ได้ละอองมาเป็นมีอาการเลยแหละนะ
ไม่ได้เลย ว่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นหวัดน้ำมูกไหลอะไรไม่จะไม่ค่อยเป็นเพราะกินมาหลายตั้งแต่เดือนมกราจนถึงทุกวันเนี่ยนี่เสียดายทิ้งกล่องไปแล้วไม่รู้ว่าเอ๋
ครับ ไม่งั้นจะได้กองเยอะๆกันขนาดนี้เนาะว่ามันจะกองเยอะขนาดไหนเนาะ
ตอนแรก โอ้ตอนแรกกล่อง ใช่กล่องเก็บเอาไว้เต็มเลย
เสียดายทิ้งกล่องไปแล้ว ไม่งั้นสัมภาษณ์วันนี้นี่เห็นกองใหญ่ๆแน่ๆนะครับผม
เออ เออ ทิ้งเลย
นะครับ
ไม่ลอง
มันเต็ม
กิน
พี่นุชครับ
ไปหมด
หลังจากที่กินดีกูแคน2นะครับกับดีมูลไปนะครับอยากให้พี่นุชพูดถึงผลิตภัณฑ์ทั้งสองชนิดนี้นิดนึงครับว่า กินไปแล้วรู้สึกยังไงดียังไงและประทับใจยังไงบ้างครับเชิญครับ
กินแล้วก็ดีค่ะดีมากๆเลยคือต้องมีติดไว้ตลอดคือขาดไม่ได้วันนี้ก็จะสั่งเอกกินตลอดเลยเพราะกินแล้วทำให้ร่างกายเรามันไม่อ่อนเพลีย แล้วก็รู้สึกตื่นเช้ามาเราสามารถทำอะไรได้ทั้งวันเราก็หลับสบาย
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยเป็นหวัด เออดีมากเลยแล้วก็อาการภูมิแพ้ดีขึ้น ค่ะนะคะ
แว็บเดียวนะครับ เปิดแค่แว็บเดียวนะครับว่านี่ตัวจริงเสียงจริง โอเคปิดได้เลยครับปิดได้เลยครับโอเคนะครับแล้วอยากให้พี่นุชนะครับบอกชื่อจริงกับนามสกุลนิดนึงครับ
ค่ะชื่อนุชลีจียโชคค่ะ
ครับอายุ47ปี นะครับเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้อยู่บางบอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะบางบอนค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นุชมากๆครับผมที่มาให้สัมภาษณ์นะครับถึงความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ดีกูแคน2แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีมุนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ